ชม นี่คือภาพใหญ่ๆแล้วก็อย่างที่บอกไป ในส่วนของพรรคประชาชนก็ยังเดินหน้าที่เขาประกาศเมื่อวานนี้ผ่านเพจซึ่งเมื่อวานนี้ เขาเผยแพร่ว่า เปิดรับสมัครสมาชิกช่วงแรกจะเป็นระบบออนไลน์ แล้วต่อมารับสมัครแบบใช้กระดาษหรือออฟไลน์ครั้งแรกเมื่อ 10 สิงหาคมนี่เอง
ประชาชนให้การตอบรับและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพรรคประชาชนผ่านการสมัครสมาชิกอย่างท่วมท้น
แล้ว
ภายในระยะเวลา 3 วันเรามีสมาชิกใหม่แล้วถึง 50,000 คน ทั้งในทางออนไลน์และออฟไลน์
เพราะฉะนั้น
ขณะที่ยอดเงินบริจาคเพื่อสนับสนุนการทำงานของพรรคอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านบาท เดินหน้าต่อนับหนึ่งให้ถึงแสนภายในสิ้นเดือนนี้ เพื่อพิสูจน์ว่าประชาชนเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศ
แล้วก็ทำให้คุณช่อพรรณิกาตัวตึงของคณะก้าวหน้าออกมาใช้คำว่านี่ขณะนี้กำลังเป็นปลาหมอคางดำ
เป็นปลาหมอคางส้ม
ปลาหมอคางส้ม
สายพันธุ์เอเลี่ยนป่วนระบบนิเวศการเมืองไทย ปราบไม่ไหว แพร่ขยายไม่หยุดเกินควบคุมแล้วจ้า ผู้นำเข้ามาคือในทุนใหญ่สุดของประเทศได้แก่ประชาชน